สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ map Toilet Tower Defense ที่ผมนั้นจะต้องป้องกันฐานจากกองทัพโถส้วม ถ้าผมชนะผมจะได้เงินไปสุ่มตัวละครที่โคตรจะเกลือ จะเป็นไงฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและไปดูกันเลยครับผม โอเค นี่เป็น EP ที่3นะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่นนี่กันครับ แต่ก่อนจะไปเล่นเราจะมาซื้อตัวก่อนนะครับผม ซึ่งตัวที่ผมต้องการคือเป็นตัวฟาร์มตังนะ อันนี้ก็เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นรถฟาร์มนะ ซึ่งผมไม่มีตัวอื่นแล้ว ผมมีงบแค่นี้ซื้อตัวเหล็กอยู่ทุกคนซื้อมา8เพชร โอเคเรียบร้อย ซื้อตัวเหล็กดีอยู่ทุกคน เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม5เพชร น่าจะดีแหละ เป็นระดับ rare นะครับผม เอามาใช้นิดหน่อยนิดหน่อยก็ได้ครับ damage มันก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าผมเอาวางแค่ต้นเกมแหละ เพราะผมใช้เรนเดียร์ในการโอเค มาเดี๋ยวจะเป็นลงโหมดยากกันนะทุกคน มาเดี๋ยวจะมาสุ่มตัวกันด้วยนะครับผมนี่ผมมีอยู่900เหรียญนะครับเพราะงั้นผมจะลองรอเวลารีกันนะมันเหลือแค่9นาทีเองอ่ะผมตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากได้อ่ะคือมันได้ไม่อยากได้เท่าไหร่โอเคครับมันรีแล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนเดิม <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราสุ่มตัวนี้นะครับผมขี้เกียจรอแล้วผมสุ่มแล้วกันนะครับ900เหรียญบอกว่ามันจะได้ตัวดีสักนิดนึงนะก็ยังดีนะโอเคสุ่มมาเลยครับผมปั๊บ โอ้โห rare หนึ่งตัว โอ้โห rare สองตัวเกลือจัดเลยทุกคนเกลือเปิดมาก็เกลือซะแล้วแย่แล้วโอ้โหแล้วตัวนี้อย่างเยอะอะ Cameraman oh my god อะไรเนี่ยคืออะไรอะ Speakerman โอ้แต่ damage มันน้อยอะทุกคนเพราะว่าผมเอานี่แหละลงอะโอเคมาจะลงโหมด hard นะครับผมเดี๋ยว nightmare ค่อยลงกันคลิปหน้ากันนะโอเคมาเราจะลองวางตัวนี้ไปผมจะวางตรงนี้1ตัว2ตัวมันมาตีตายไว้ทุกคนไม่รู้อุ้ยมันยิงพลุนะครับพลุนะเออนะไม่รู้มันตีไม่ตายแน่เลยต้องวาง3ตัวนะทุกคนแบบว่าผมต้องวางห่างๆกันนะเพราะมันตีช้าตัวมันตีช้ามากแล้วผมจะวางข้างหลังนะรอตังก่อนโอเควางตรงนี้ตัวนึงประมาณตรงนี้ไหนดีตรงนี้แล้วกันนะครับผมโอเควางตรงนี้ไปแล้วก็ที่เหลือผมจะมาอัพตังค์อัพเติมพวกนั้นแล้วกันนะครับผมโอเคเราจะวางตังตัวไหนดีวะทุกคน รอตังค์ก่อนนะตอนนี้ เรา150ดอลลาร์นะมันเรียกว่าเป็นอะไรวะมันเรียกว่าดอลลาร์บ้างวะเกมนี้ ชึบ วางไปนี่มาวางตัวตังมาหนึ่งตัวแล้วตอนนี้ผมจะวาง3ตัวก็พอแล้วจริงๆอ่ะเพราะว่าเรนเดียร์มันไม่ใช้ตังค์เยอะมากนะครับ แล้วก็ไอดีเจสปิเกอร์แมนก็ไม่ได้ใช้ตังค์เยอะมากขนาดนั้นนะอาจจะวางแค่3ตัวพอละ มีคนบอกว่า มีตัวตังคือซานต้าแต่ว่าเอาไว้วันหลังกันนะครับผมขออนุญาตหาเพชรก่อนละกัน ผมต้องการผมมีเพชรน้อยอ่ะมันยังซื้อไม่ได้ตอนนี้ทุกคน โอเค ตอนนี้มอนก็น่าจะชิวๆอยู่นะครับตอนนี้ผมจะรออัพตังค์ก่อนกัน วางสัก3ตัวก่อนโอเค แล้วก็รออัพเลยครับรออัพตังค์เลยตอนนี้ คือโหมดนี้มี50 wave นะก็คือก็เล่นตัวยาวๆอ่ะ <laughs> เล่นไปยาวๆผมจะเปิด auto skip จนจบเกมแล้วกันนะขี้เกียจปิดน่ะ จะได้จบเร็วๆนะครับผม มาแล้วก็รอ นี่รอตัง โอเคเอาค้าง <laughs> เกม ping เนี่ย lag มัน lag นิดนึงนะโอเคอัพไปครับผมนี่บอสมาแล้วบอสตัวแรกของเราใช่หรือเปล่าอุ้ยมันทำให้มอนผมมันหลับอ่ะเมื่อกี้โอเคจะอัพตัวตังครับอัพไปขั้นหนึ่ง โอเค wave ที่6แล้วนะครับมันก็เริ่มมาเรื่อยๆตอนนี้ มันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม โอเค มาผมจะอัพตัวตังให้ครบ3ตัวนะแล้วก็ อาจจะต้องวางตัวลาเมดก่อนนะพวกเรนเดียร์ก่อนนะ ผมจะเอาเรนเดียร์ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับผมโอเควางไปให้มันช่วยพวกนี้ตีนะเดี๋ยวมันตีไม่ทันไม่ใช่อะไร คือบอสก็เดินไปจะนู่นแล้วอ่ะ <laughs> แย่แหละ มาอัพตังไป โอเค มันได้ตังตอนนี้ได้ตัง200ใช่ไหม โอเค wave ที่8แล้วครับผมอัพตัวตังเพิ่มแล้วกันนะครับผม โอเคแล้วก็ที่เหลือก็แค่รอ โอ้โหตังไม่ได้ช้ามากเลยอ่ะ <laughs> ตังไม่ได้ช้ามากเลยอ่ะผมคิดถึงออสตา ให้ตังแบบอย่างเยอะเป็นแสนโอ้โห โอเคผมจะวางเรนเดียร์ตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเควางประมาณตรงนี้ไปเอ้าลูกโดนมาโดนนี่เลยทำให้หลับเลยอะไรอ่ะ อัพไป โอเคบอสตายแล้วทุกคนตอนนี้ก็แค่ รอ อัพตังค์ให้ครบแล้วผมจะวางตัวให้ครบเลยนะครับผม โอเคผมจะวางเรนเดียร์ตรงนี้ตัวนึงกันนะครับ เรนเดียร์ตัวเดียวก็น่าจะเหลือๆแล้วตอนนี้ ถ้าไม่ได้อัพก็อาจจะยาก <laughs> คือจะมีตัวที่เลือดเยอะแล้วก็วิ่งเร็วมากอ่ะนั่นแหละเนี่ยเต็มเริ่มมาแล้วคนตัววิ่งเร็วๆอ่ะ คือมันจะสู้ยากนิดนึงนะตัวเนี้ยผมต้องวางทั้ง2ตัวเรนเดียร์ มันวิ่งไปไหนแล้ววะมันตายใช่ไหมโอเคสวยโอเคเดี๋ยวผมจะอัพตัวตังเพิ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ จะวางตัวเรนเดียร์แล้วก็อัพเรนเดียร์เพิ่มนะครับผม นี่ก็ ตังมาสิ อูมันตายช้ามากเลยทุกคนดูดิ <laughs> ขนาดมีเรนเดียร์สปิกแมนแล้วนะ มีเรนเดียร์นะ ยังช้าอยู่วะ โอเคตังมาแล้วอัพไป มาเราจะอัพตัวตังเพิ่มไปโอเคใกล้ครบทุกตัวแล้วใกล้ครบ3ตัวแล้วทุกคนตัวตัง ตอนนี้เวที12นะครับผมก็บอลก็ยังชิวๆเหมือนเดิมนะไม่เท่าไหร่วันนี้ คือผมเล่นแค่ด่านนี้ด่านเดียวผมไม่คิดจะเล่นด่านอื่นนะด่านอื่นมัน ไม่รู้อ่ะ ด่านนี้มันง่ายมากสำหรับผมอ่ะก็เลยเล่นด่านนี้แล้วกันนะ โอเคนี่มีตัวใหญ่ๆมาทุกคนน่าจะตึงแล้วล่ะ นี่ผมจะวางเรนเดียร์2ตัวตรงนี้นะ แล้วก็ที่เหลือมอนก็น่าจะตายแหละคิดว่านะปลื้บปลื้บปึ๊บโอเคมอนตาย1ตัว เรียบร้อยตายหมดละ โอเคไปที่4แล้วครับตังก็ได้มาเรื่อยตอนนี้ อัพไปครับผมจะอัพ โอเคเรนเดียร์เพิ่มแล้วก็นี่ตัวเนี้ยมัน ตายช้าหน่อยนะ ดูดิ เลือดมันเยอะอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป แล้วก็ตัวเล็กๆนี่แหละตัวเล็กนี่ก็เลือดเยอะเหมือนกัน <laughs> ดูดิ มันตายยากอยู่นะดูดิ คือแบบโอ้ มันเดินมายันไกลไกลมากเลยอะแต่ก็ได้อยู่ครับชิวอยู่ อัพได้ไหมอัพไม่อัพหรอกผม โอเค มันนี้ผมจะอัพเพิ่มดีไหมวะ อัพไม่ดีไหมไม่อัพก็ได้มั้งอัพวางตัวเพิ่มไปได้มั้งจริงๆ โอเควางตัวเพิ่มไป โอเควางผมจะวางดีเจมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมว่ามันจะโดนหลายตัวอยู่นะคิดว่านะ โอเควางไป มา แล้วก็วางเรนเดียร์ตรงนี้ โอ้โหมันวางช้าจังวะทุกคน ตอนนี้ wave ที่16แล้วนะครับผมก็ ที่เดี๋ยวแค่รอนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมวางตัวครบหมดแล้วกันนะครับผมจะได้แบบว่าไม่เสียเวลานะโอเคไปผมไปเลยโอเคที่ผมว่าวางตัวครบ15ตัวแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ก็ประมาณนี้ครับวางเรนเดียร์แล้วก็วางดีเจสเปอร์แมนนะครับผมแล้วผมก็จะรอ wave สัก30กว่าๆแล้วค่อยขายตัวตังค์นะครับแล้วก็มันจะมาวางตัวเรนเดียร์เพิ่มนะครับผม โอเคประมาณนี้นะคือเรนเดียร์ผมมี buff 15% ด้วยครับ buff damage นั่นเองนะครับผม มันก็จะตีแรงขึ้นมานิดนึงด้วยนะถือว่าดีเลยนะครับผม แล้วก็รอไปเรื่อยครับตอนนี้ก็ ชิวๆเลยนะครับผม <laughs> มอนตายง่ายมากเลยนะ โอเคมาเราจะมาขายตัวตังทิ้งนะครับผมตอนนี้ที่36แล้วผมจะขายตัวตังทิ้งเลยกันนะครับแล้วก็จะวางตัวเพิ่มนะครับนี่ผมมีตังอยู่ 20,000 อ่ะ <laughs> คือเยอะมาก โอเคผมจะวางตัวเรนเดียร์ตรงนี้แล้วกันนะครับผมคือบอสมันน่าจะเดินมาถึงตรงนี้แหละจริงๆอ่ะ บอสเริ่มมันเยอะมาก 200,000 นะครับผม โอเคอันนี้ต้นสึกว่าเกมมันจะค้างไปแล้วเน็ตค้างไปแล้ว <laughs> โอเค อัพไปครับอัพเรนเดียร์เพิ่มผมจะวางเรนเดียร์ตรงนี้1ตัวแล้วกันนะครับให้มันช่วยตีมอนหลังตัวหลังหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็ผมจะปรับเป็นลาร์ดแล้วกันได้ไหมโอเค ที่เหลือก็แค่รอบอสมาครับตอนนี้ก็รอยาวๆเลยตอนนี้ <laughs> คือรอยาวๆจริงๆนะเนี่ย โอเคบอสก็มาแล้วตอนนี้แต่บอสมันเดินไปยันนู่นแล้วทุกคน <laughs> บอสเดินไปนู่นแล้วมันเหลือเลือดอยู่ 400,000 นะ 429,650 เป็นบอส Toilet 3.0 นะครับผม เริ่มมา 60% แล้วทุกคนเราแค่รอบอสมันเดินมาให้ถึงระยะการโจมตีของตัวละครของผมนะ
เดี๋ยวก่อนก่อนมาดูคลิปนี้ วันนี้ผมมีร้านกล่องสุ่มไก่ตันมาแนะนำครับผมนั่นคือร้านดีเวียนช็อปร้านจำหน่ายกล่องสุ่มไก่ตันราคาถูกมีสินค้าแนะนำดังนี้กล่องสุ่มไก่ตัน V1 ราคาเพียง10 บาทเท่านั้น มีโอกาสได้ถาวรไปเลย ยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน V2 ราคาเพียง 69 บาทการันตีไก่ตันไปเลยครับผม ยังมีกล่องสุ่ม Robux ราคาเพียง 20 บาท ก็มีโอกาสได้รับ Robux จำนวนมากด้วยนะ ทางร้านยังมีจำหน่ายไก่ตันผลตื่นราคาเพียง 79 บาท ยังไม่หมดยังมีไก่ตันการันตีเผา V4 ราคาเพียง 229 บาทเท่านั้น และยังมีสินค้าอีกมากมายดีเวียนช็อปมีทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์อย่าลืมไปจ่ายกันเยอะๆนะครับผม
มาสิจ้านี่มันลอยมาแล้วทุกคนโอเคเราจะถึงระยะแล้วกามาเลย <laughs> สลินเดียอู้เลื่อนรถรัวๆอุ้ยมันทำอะไรเมื่อกี้มันฉีดลำแสงอะไรอ่ะอู้รถหายไปซะตายซะตายตายตายเรียบร้อยได้ตังค์มา400เหรียญยอดมากโอเคสำหรับพี่นี้ก็เดี๋ยวก่อนไปเราจะมาสุ่มตัวละครกันก่อนนะเผื่ออาจจะดวงดีได้ตัวแบบ ระดับแบบสูงอะไรเงี้ย มาดูดิ อยากได้ระดับโหดอ่ะปึ๊บไปโอ้โหคาสเปเกอร์แมนอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคนโอ้โหโคตรเกลือเนี่ยไม่มีตัวดีสักอย่างที่ผมสุ่มมา2รอบไปแล้ววันนี้ไม่มีเลยตัวดีโอเคก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันด้วยแล้วกันนะทุกคนก็เอาไว้ว่าเจอกันใหม่แล้วกันในคลิปหน้านะครับผมถ้าอยากทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผมแล้วก็บาย
死んでいる。